ตัวก็อ้วนหน้าก็ยังใหญ่ยิ้มหาไปยิบเลย ไปแล้วหลวงปู่ก็บอกถูกเลยถูก84ถูก50
ถูก 84ถูกเท่าไหร่
เนี่ยแค่นั้นเสร็จแล้วนี่ไม่ฝันเห็น
ถูกเยอะนะ
ฮะ
ถูกเยอะ
อะไรนะ
ยายจ่อยอ่ะ
ถูก50 บาทใครเคยซื้อ
เหรอ
โยมไม่เคยซื้อเบอร์ก่อน
หลวงปู่โตให้กี่ครั้ง
หลวงปู่เรียกไปหากลางวัน เดินมาแดดร้อน
หลวงปู่โตเคยให้กี่ครั้ง
สาม
สามครั้ง
หายเรื่อยๆจนไม่ได้ท่านก็ให้ ถ้าไม่จนท่านก็ไม่ให้ ที่นี่หลวงปู่เนี่ย เอาเข่าเปล่าก็ขนมใจปู ท่านบอกว่าท่านไปนั่งก็อยู่ไปอยู่ไปเถอะไม่ต้องกลัวอะไรเลย
อืม
ก็เลยอิ่มเลยแม่มาให้